บอกวิธีการติดตั้ง windshield ก็คือ shield ตัวนี้ สวัสดีครับ พี่ตุ๊ก vespaamorn ครับผม วันนี้นะฮะเราจะพามาดูเวสป้ารุ่นพรีมาเวล่ารุ่น Touring กันนะครับ คือปกติตัวพรีมา Touring เขาจะทำมาทั้งหมด 3 สีนะครับ แล้วไอ้2สีเนี่ยมันมีเข้ามาได้สักพักละวันนี้มีสีใหม่เข้ามา คือสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีครบทั้ง 3 สีเป็นที่เรียบร้อย ที่เราจะมาทำคลิปวันนี้นะฮะเราจะมาบอกวิธีการติดตั้ง windshield ก็คือ shield ตัวนี้ เพราะว่าไอ้รุ่น Prima Touring เขาจะมี shield ตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ได้รวมบวกเพิ่มอะไรเลย ก็คือราคารถเนี่ยจะขายอยู่ที่ 139,900 บาท พร้อมของแถมก็คือจะมี windshield กับตะแกรงหน้ามาให้ แต่ตอนที่เขามาส่งรถให้เราเนี่ยเขาจะมีแต่ตะแกรงหน้ามาให้มาติดตั้ง windshield เอาเองทีหลังนะฮะแล้วก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้มีการสั่งซื้อ windshield ไป แล้วก็อยากจะติดตั้งเอง แต่ติดตั้งไม่เป็นหรือกลัวติดตั้งแล้วมันจะเป็นรอย วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง windshield ให้ได้ชมกัน อันดับแรกนะครับเราต้องมี windshield พระเอกของเราก่อน ตัวนี้ก็เป็นพรีมารุ่น Touring สีใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะครับก็ยังไม่ได้ใส่ windshield เลย รุ่นนี้เขาจะแถม windshield มาให้จากโรงงานเนี่ยฮะตอนแรกว่ากำลังจะใส่พอดีบอกเอ๊ะมีลูกค้าเคยถามมาว่าพี่เขาใส่ windshield นี่มันใส่ยากไหมใส่ยังไง เพราะว่าอยู่ไกลโชว์รูมพี่ขับรถมาให้ติดก็ลำบากเพราะพวกนี้มันสามารถสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้หรือว่าสั่งซื้อที่ร้านก็ได้ เราจะส่งให้ไปที่บ้าน วันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการติดตั้งอันดับแรกนี่พระเอกของเราตัวนี้ 6,900 บาทเลยนะเป็นของแท้เวสป้าถ้าเราดูตามความหนาของเขาเนี่ยมันจะหนามาก ซึ่งมันก็มีของเทียมอะไรทำออกมาขายเยอะนะแต่ว่าเรื่องคุณภาพมันก็สู้ของแท้อย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วอันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์กันที่เขาแถมมาให้ในชุดก็จะมีอย่างที่เห็นฮะส่วนเครื่องมือเราจะใช้ทั้งหมด 3 อย่าง ก็จะมีเบอร์ 10 เบอร์ 17 แล้วก็จะเป็น 6 เหลี่ยมเบอร์ 3 ตัวนี้เอาไว้ยึด windshield ยึดตำแหน่งนะฮะต้องใช้ทั้งหมด 3 อย่างนี้นะขาดอย่างไรอย่างหนึ่งไม่ได้เลยเบอร์ 10 เบอร์ 17 แล้วก็ 6 เหลี่ยมเบอร์ 3 นะครับอันดับแรก เราต้องประกอบตัวนี้เข้าไปก่อน ตัวนี้เป็นขายึด windshield วิธีการประกอบนะฮะ ใครมี windshield อยู่ประกอบตามคลิปได้เลยนะครับ ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ขันล็อกด้วยน็อตเบอร์ 10ประแจเบอร์ 10ทำงาน เอาให้แน่นเลยนะ มันก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเรียงลำดับให้ถูกนะ อย่าเรียงผิด เพราะเรียงผิดนี่จะใส่ไม่เข้าเลย ก็จะมีน็อตเบอร์ 10 ตัวนี้เอาไว้ดันนะฮะ แล้วก็ตัวเบอร์ 17 เอาไว้ไขเพื่อที่จะให้ไอ้ตัวพลาสติกสีดำเนี่ยมันบานออกมาแล้วมันจะคับรูแล้วมันก็จะแน่น เพราะว่าที่เวสป้าเนี่ยเขาจะมีรูตรงนี้อยู่ เวสป้าทุกคันไปก้มดูเลย มันจะมีรูตัวนี้ ไอ้รูตัวนี้คือรูที่เอาไว้ใส่ขาตรงนี้นี่เอง นี่ เห็นไหม ใส่เข้าไป แล้วเราก็ไขตรงนี้อัดเข้าไป ให้มันล็อก พอเราไขเข้าไปปุ๊บยิ่งไขแน่นเท่าไหร่ไอ้พลาสติกสีดำเมื่อกี้มันก็จะบานออกแล้วมันก็จะคับ และเราก็มาประกอบขาอีกด้านหนึ่งอีกขาหนึ่งที่เหลือเราก็ประกอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาใส่อีกข้างหนึ่งที่เหลือใส่เข้าไปเหมือนกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาประกอบ windshield กัน เพราะว่าการที่ windshield จะยึดอยู่กับขาตัวนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะฮะ อันดับแรกเราต้องเอายางที่เขาให้มาเนี่ยยางสีดำนี่ใส่เข้าไปในรูนี่ก่อนนะครับ มันจะทำให้เป็นตัวกันสั่นไปในตัวเวลาเราขับเร็วๆเนี่ย windshield เขาจะได้ไม่สั่น อย่าใช้เครื่องมืออะไรนะ มือล้วนๆเลยนะ เพราะถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือแล้วมันพลาดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไปขูด windshield เป็นรอยได้ จะมีทั้งหมด4ตัว4รูเพราะมันมีอยู่4จุดยึด ใส่เข้าไปอย่างนี้ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยหมุนลูกยางสักนิดหนึ่งไม่ให้มันเสียรูปอ่ะมันต้องเป็นวงกลมที่สุดนะครับ นี่ พอใส่ครบทั้ง4อันมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นเอาไอ้ตัว windshield นี้เก็บไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้กันไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดจะมีทั้งหมด4อัน หลังจากนั้นเราก็มาทำการใส่ตัวนี้กับตัวนี้ใส่เข้าไป มันจะเป็นทรงนี้นะ มันจะมีแหวนอยู่นี่กับน็อตหกเหลี่ยมใส่เข้าไปนะครับแล้วเอา windshield มายึดเลย ทีละอันนะทีละอัน ใส่เสร็จน็อตตัวนี้ไขเข้าไปแล้วก็เบอร์3หกเหลี่ยมได้ใช้แล้วไขเข้าไปก่อนเขาเรียกว่ายึดนำร่องไว้ก่อนตัวหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาประกอบส่วนที่เหลืออีก3ตัวจะเริ่มจากตัวบนก่อนก็ได้ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไป ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เพราะพวกนี้ มันเป็นพลาสติกใสเพราะถ้าเกิดมันมีรอยมาเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้เลย อย่าเพิ่งขันแน่นขันตึงนะรอนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาจัดทรงเห็นไหมว่าฝั่งนี้มันเหลือเยอะฝั่งนี้เหลือเยอะเราก็ขยับได้เลยโยกได้เลย นี่เอาให้ตรง ตรงเสร็จก็ค่อยๆยึดแค่นำร่องไว้ว่าช่องไฟอะไรทุกอย่างมันเท่ากันหมดหลังจากนั้นเราก็มายึดไอ้ตัวที่เหลือนะครับ อย่างบางท่านนี่เขาเอาไอ้ตัวยึดเนี่ยใส่เข้าไปกับกระจกก่อนแล้วค่อยมาใส่ก้านที่หลังอ่ะอันนั้นก็ได้แต่บอกเลยว่าโอกาสที่จะทำให้กระจกมีรอยมันมีสูงเพราะตอนเราใส่เข้าไปนี่มันจะไปฝืนธรรมชาติมันมากๆครับใส่ตามวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดครับไม่มีรอยแน่นอน นะฮะแนะนำว่าให้ใช้มือเปล่าล้วนๆอย่าไปใช้เครื่องมืออะไรในการงัดแงะเด็ดขาดเครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็คือใช้ในการขันน็อตอย่างเดียว ไขแค่พอแบบอย่าเพิ่งล็อกนะเอาแค่พอให้มันไม่ขยับแค่นั้นเองนะครับพอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาจัดทรงกันจัดตำแหน่งน็อตตำแหน่งช่องไฟต่างๆและรวมความสูงของไอ้ตัวก้านนี้ด้วยนะจะต้องเท่ากันเนี่ยตรงเนี้ย เห็นป่ะให้มันโผล่มานิดๆพออย่างไอ้นี่โผล่เยอะ เราก็ขยับคลายน็อตหน่อยขยับขึ้นมาหน่อย เห็นไหม อันนี้ขึ้นนิดนึง จะได้สวยๆ ปึ๊บพอเราได้ความสูงที่มันเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาปุ๊บเราก็มาดูช่องไฟตรงนี้ ไอเนี่ยกว้างไปอันนี้แคบไปเราก็จับเขาขยับเลย ด้วยความที่เรายังไม่ได้ยึดมันก็ยังขยับได้อยู่พอเท่าปุ๊บล็อกเลยครับปึ๊บล็อกนี้ก็ไม่ต้องถึงขนาดแบบขันเอาเป็นเอาตายนะเอาแค่พอตึงๆมือพอแค่นี้ก็อยู่แล้วนี่ แน่นแล้วแค่นี้เสร็จ ลองทำเองดูครับไม่ยากหรือว่าถ้าเกิดติดขัดตรงไหนอยู่ก็สามารถโทรมาสอบถามที่ทางร้านได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามลูกค้าอยู่หรือไม่ก็โทรเข้ามาช่วงเวลาทำการนะพี่ตุ๊กก็จะคอยบอกวิธีการติดตั้งให้โดยละเอียดเลยครับไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ